อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะนำรูปถ่ายปี 2521 หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน เพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อกวยกันนะคะ อันนี้เป็นรูปถ่ายปี 2521 ของวัดโฆสิตารามนะคะ ในคราวที่สร้างนั้นสร้างพร้อมกับเหรียญหนุมานหลังยันและก็เหรียญแจกแม่ครัวนะคะ เป็นงานผูกพัทธสีมาปี 2521 หลวงพ่อได้ทำวัตถุมงคลเพื่อแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็จะมีรูปถ่าย รุ่น 3 นี้อยู่ในนั้นด้วยนะคะ สมัยก่อนในการทำบุญ รูปถ่ายอันนี้นะคะ ทำบุญ 10 บาทจะได้เป็นรูปถ่ายเปล่าๆนะคะ รูปถ่ายปี 2521 แต่ถ้าเป็นรูปถ่ายที่พร้อมเลี่ยมเดิมจากวัดนะคะ จะทำบุญ 20 บาท จะได้รูปถ่ายพร้อมเลี่ยมเดิมจากวัด ซึ่งแต่ละสีก็จะมีแตกต่างกันไป ก็จะมีสีเขียว สีแดง สีเหลือง มีหลายสีนะคะ จำนวนการสร้างนะคะ จำนวนการสร้างอยู่ที่ 10,000 ใบนะคะ รูปถ่าย 10,000 ใบ รูปถ่ายของปี 2521 สร้าง 10,000 ใบ ซึ่งข้างหลังนะคะ แต่ละรูปจะไม่เหมือนกัน บางรูปก็ปั๊มตาวัด บางรูปก็จะมี หลังจีวร มีปั๊มวัดบ้าง มีหลังจีวรบ้าง มี ปั๊มณชาลิติบ้างก็มีนะคะ ส่วนกระดาษนะคะ กระดาษจะมี2แบบ จะมีทั้งกระดาษเรียบและก็กระดาษหนังไก่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการดูคร่าวๆกันนะคะว่าดูกันยังไง ใช้กล้องดูชัดๆกันนะคะ รูปถ่ายปี 2521 นะคะ กระดาษหนังไก่ ข้างหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตาราม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ซึ่งตัวหนังสือจะคมชัดมากๆนะคะ ตัวหนังสือจะไม่แตก ไม่ดำจนเกินไป เส้นจะคมชัดนะคะ ถ้าของแท้นะคะจะต้องมีสเกล สเกลจะอยู่บริเวณนี้จะเป็นบางๆนะคะ สเกลบางๆบริเวณนี้ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งจุดตรงนี้นะคะ จะมีจุดอยู่ตรงบริเวณ ตรงใกล้ๆกับยันตุ๊กตานะคะ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็รูปจะมีความเป็นธรรมชาตินะคะ จะไม่ดำจนเกินไป จะไม่ดำจนเกินไป ถ้ารูปไหนดำแล้วก็หมึกเลอะๆ ก็ อันนั้นก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ รูปจะต้องมีความคมชัด ตัวหนังสือคมชัด องค์นี้นะคะ ด้านหลังปั๊มมด ซึ่งการปั๊มมดเนี่ยเป็นของอาจารย์เท่านะคะ อาจารย์เท่าปั๊มมดไว้ในการแจกให้กับลูกศิษย์ที่มาร่วมงานบุญงานกฐินนะคะ ปั๊มมดก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะคะ ของแท้ต้องมีสเกลนะคะ สเกลขอบข้างนะคะ สเกลสีดำขอบข้าง หากท่านใดอยากชมองค์จริงนะคะ เข้ามาชมได้ที่ร้านของเราได้เลยที่ร้าน Million Amulet อยู่ที่ชั้น 2 พันทิพย์งามวงวานนะคะ โทรเข้ามาหานุ่นได้เลยที่เบอร์ 084-920-0674 นะคะ ช่วยกด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ